สวัสดีค่ะ English Hit Munz มาแล้วค่ะ ได้เวลาที่จะไปตีโจทย์แนวข้อสอบ GAT แล้วก็ O-NET วิชาภาษาอังกฤษ กันแบบมันๆสไตล์ครูมินกันแล้วนะคะ เราไปดูโจทย์ของวันนี้กันเลยค่ะ โจทย์ในวันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์อีกแล้วนะคะ โจทย์คำศัพท์เนี่ย ถ้าเรารู้คำศัพท์เยอะ เราท่องคำศัพท์มามาก เราก็จะได้เปรียบนะคะ โจทย์ในข้อนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ The project ค่ะ ประธานแน่นอนเลยค่ะ an article the แล้วก็มีคำว่า project โครงการนี้หลังคำว่า the project ก็เว้นว่างเอาไว้นะคะ อาจจะเป็น verb หรือเปล่าต้องมาดูกันนะคะ หลังขีดก็จะมีคำว่า an exhibition hall comma an entertainment complex comma service apartments comma and a luxury hotel เราเห็น and อีกแล้วใช่ไหมคะ and or but เชื่อมอะไรก็จะเชื่อมเหมือนกัน ในที่นี้เชื่อมก้อน noun ทั้งนั้นเลย รู้ได้ยังไงเป็นก้อน noun เห็น article ค่ะ เห็น a บ้าง เห็น an บ้างนะคะ ในที่นี้ก็จะมีทั้งศูนย์แสดงนิทรรศการนะคะ เป็นหอแสดงนิทรรศการ มีศูนย์รวมความบันเทิง entertainment complex แล้วก็จะมี service apartments นะคะ เป็น apartment ที่มีการบริการ และสุดท้ายก็ยังมีโรงแรมที่ luxury หรูหราอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่ขาดหายไปในประโยคนี้ต้องเป็น verb แน่ ๆ แต่บังเอิญข้อสอบข้อนี้ไม่ได้เช็ค grammar ค่ะ เช็คคำศัพท์ ดังนั้นเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่าว่าคำศัพท์ใน 4 choice มีอะไรบ้าง choice A ค่ะ choice A คือคำว่า consist consist แปลว่าประกอบด้วยนะคะ แต่วิธีการใช้ consist ใช้อย่างไร จะสังเกตว่า choice A consist choice B compose choice C comprise 3 choice เนี้ยเป็น verb แปลว่าประกอบด้วยหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรมาเล่นกับเราแน่ๆ แม้กระทั่ง choice D dog compound นะคะ choice A ก่อนดีกว่า choice A consist เนี่ยเป็น verb แปลว่าประกอบด้วย แต่วิธีการใช้ consist จำไว้เลยนะคะว่าเราจะใช้เป็น active voice เสมอ ก็คือจะใช้ในรูปของประธานแล้วก็ consist ตามด้วย preposition of ค่ะ ยกตัวอย่างว่า this room ห้องเรียนห้องนี้ consists of 50 students นะคะ ห้องเรียนนี้ประกอบไปด้วยเด็ก 50 คนค่ะนะคะ นี่คือวิธีใช้ consist of สำหรับข้อ B ค่ะ composed compose จะใช้ในรูปของ passive voice เสมอค่ะ passive voice คืออะไรคะ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ดังนั้น compose ก็จะใช้อยู่ในรูปของ To be composed of นะคะ ต้องมี of ด้วย เช่น This room is composed of 50 students นะคะ ห้องนี้ประกอบไปด้วยเด็ก 50 คนค่ะ ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ consist กับ compose แต่ใช้ต่างกันค่ะ เรามาดู choice C บ้างค่ะ choice C comprise คำว่า comprise ใช้ได้ 2 แบบค่ะ แบบที่ 1 ค่ะ comprise ใช้เป็น active ค่ะ ดังนั้นพอใช้เป็น active ไม่ต้องมี of นะคะ ก็จะใช้เป็น This room comprises 50 students ค่ะ ห้องนี้ประกอบด้วยเด็ก 50 คน กรณีที่ 2 ค่ะ ถ้า comprise ใช้เป็น passive voice ก็จะในรูปของ to be comprised of ค่ะ ต้องมี of ด้วยนะคะสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เรามาดูกัน ถ้าการใช้ to be comprised of ใช้อย่างไร This room is comprised of 50 students ค่ะ ห้องนี้ประกอบไปด้วยนักเรียน 50 คนค่ะ แล้ว choice ข้อ D dog ล่ะคะ compound ใช้อย่างไร ปกติแล้ว compound เนี่ยจะใช้ในรูปของคำนามค่ะ แต่ก็สามารถที่จะใช้ในรูปของ verb ได้ ถ้าเป็นคำนามจะมีความหมายว่าสารประกอบค่ะ แต่ถ้าเป็น verb มักจะใช้ในรูปของ passive voice เราจะอยู่ในรูปของ is compounded by ค่ะ แต่ความหมายไม่ได้แปลว่าประกอบด้วยนะคะ To be compounded by จะใช้ในความหมายของเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ C ค่ะ
Comprise เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์ที่แปลว่าประกอบด้วย มีตั้ง 3 คำต้องใช้ให้ถูกนะคะ 1. ใช้เป็น active หรือเป็น passive 2. จะมี of หรือไม่มี of ตามมา เราจะต้องจดจำแล้วก็ฝึกใช้บ่อยๆ ให้ขึ้นใจนะคะ ตอนนี้เราไปดูโจทย์ที่จะใช้สำหรับครั้งต่อไปกันดีกว่าค่ะ สำหรับน้องๆนะคะที่ดูโจทย์ไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ สามารถที่จะไปติดตามดูโจทย์ได้ที่ Facebook ของเราทางนี้เลยค่ะ และถ้าอยากจะดูคลิปย้อนหลังของเรานะคะ ก็สามารถจะดูได้ที่ www.trueplookpanya.com ค่ะ แล้วเรามาทำข้อสอบกันวันละข้อต่อยอดความรู้ มุ่งสู่มหาวิทยาลัยกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ